เฮ้เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะได้ยินไหมฮัลโหล
ฮัลโหล
ฮัลโหล
ได้ยิน เออกูเตือนก่อนนะ ถ้าเกิดช่วงที่ผีล่ามึงเวลาถ้าเกิดมึงกดตัวบีอ่ะมันจะเป็นเสียงซ่านะ คนมันจะไม่ใช้ไม่ได้นะต้องคุยระยะใกล้ถึงจะแบบได้ยินปกติ
คือ
ระยะใกล้กดอะไรนะ
ระยะใกล้กด
กดตัวบี
V ส่วนเราคุยไกลๆกด B สวัสดีครับ
ฮัลโหลเช็คไปเช็ค
เช็คเช็คเช็คคุยวิทยุทำไมคือ
อ้าวเราไม่เอาของไว้หน้าบ้านก่อนนะ setting ของไว้หน้าบ้านแล้วค่อยเปิดประตูมันจะได้ไม่เวลาจะได้ไม่เดิน
เอาไม่ทันละ
ไม่ใช่มาเถอะมันเปิดมาแล้ว
เปิดไปแล้วเหี้ย
ฉันไม่รู้ ฉันไปดูข้างบนนะ
รับทราบคือ Give us a sign
ห้องนี้ห้องนี้
อ๋อ
ล่างอ่ะข้างล่างเหรอ
เจอละเจอละเจอละ
ข้างล่างห้องนี้9 องศา
ทางไหนวะ
นี่เลย ทางนี้ทางนี้ทางนี้เดี๋ยวฉันไปหยิบของมาเพิ่มเลย เวลาเหลือ20 วิ
เอาอะไรมาบ้างอ่ะ
ฉันเอาเกลือกับไฟฉาย UV มา
โมชั่นนะปะ
หยิบมาดิ เดี๋ยวเพิ่มเลย
เมื่อกี้ มีมึงติดตั้ง motion ไปแล้วใช่ปะ
ใช่แล้วใช่แล้ว
เมื่อกี้แม่งดังตืดเลยว่ามีคนเดินผ่าน
กดอติดตั้งนะ ไอ้เดี๋ยวฟังเซฟ
กด F กด F กด F
มี freezing ด้วยนี่หว่า ใช่ไหม มี freezing ด้วย
Freezing เหรอ ติดกล้องแล้วใช่ไหมฮัลโหลเดี๋ยวจะเปิดดู
ติดกล้องแล้วสองตัว
รับทราบ
ต้องใช้เหล็กนะ
ไฟฉาย UV ไม่ได้สแกนแล้ว
มี ghost orb ไหม
ไม่มีนะไม่มีไม่มีไม่มี
อะไรนั่นเนี่ยอีเมลอะ
ถือไฟถือไม้กางเขนไปคนหนึ่งไหม
EMF เอาไปแล้วนะ
อันนี้ใครเนี่ยข้างหน้ากูเนี่ย
เวิง
อ๋อ
แล้วเราได้เอากล้องมาวันนี้
หยิบมาดิ
เอากล้องถ่ายรูปมาแล้ว
ไม่เห็นเลยแหละ ใครโดนเซ็นเซอร์ป่ะ
กูเดินกูโดน
Hello, are you here? Hello, where are you? How old are you? Hello, how old are you? Are you here? Are you with us? เขาไม่ตอบว่ะ
แปลกๆนะ
Give us a sign. Are you here? Hello? Do you want to hurt us? We friendly. I'm gonna sing the song for you, okay?
แล้วก็ออก
Baby shark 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 baby shark shark shark
มึงจะออกมาทำไมอ่ะ
ไม่รู้เขียนว่ามึงถอยก็ถอย
ไม่กูอยู่คนเดียวเนี่ย ไม่ตอบเลยวะ
Where are you? เฮ้ย มีรอยเท้าแถวหน้าห้องน้ำ
รอยเท้า
แต่จดอ่ะ
กูไม่กล้าเปิดละเสียงหัวใจมันเต้นตึบๆอยู่ในห้องน้ำอ่ะ
ใช่ เมื่อกี้ประตูปิดไอ้สัตว์ประตูปิดใส่เรา แม่ง
แสดงว่าห้องน้ำดิ
เออตอนห้องน้ำอ่ะ
เอา EMF reader เข้ามาในห้องน้ำ EMF
เฮ้ยเฮ้ยมา
หัน
ล่า
มา ถ่าย
ถามมา
จุกผีจุกผี วิ่งจุกวิ่งจุก
มันอยู่ไหนวะ
อย่าขึ้นชั้นบนอย่าขึ้นชั้นบนอย่าขึ้นชั้นบน
ไปที่มา
จุกแม่งไอ้เหี้ย
จุรอบ
ถ่ายรูปเลยถ่ายรูปเลย
กูวิ่งหนีอยู่กูจุกอยู่
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ วิ่งวนวิ่งวน แตกแน่เลยครับ แย่มันอยู่ข้างผมไปเลยวะ แตก
ไม่นะ แตกหนึ่งว่ะ โอ้เชี่ย รบกวนช่างกล้องถ่ายรูปศพด้วยครับ เราเสียบุคคลไปแล้วหนึ่ง
ศพอยู่ไหนศพอยู่ไหนศพอยู่ไหน
ในทางนี้ทางนี้ แล้วทำไมนายหนีไปทางเดียวกับกูเรา
ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
วิญญาณ
ถ้าเกิดถ่าย
รบกวนเปิด Discord นะฮะจะถามว่าตะกี้วิ่งหนีหรือเปล่า
แล้ว
กูตามตูดมึงเลย
เนี่ยจะถามอีกอย่างหนึ่งได้นั่งหรือเปล่าครับ
นั่งเหมือนมึงเลย ทำมันทุกอย่างเลย
แล้วทำไมมันแตกวะ
แต่มันวิ่งเร็วมากมันวิ่งเร็วมากเว้ย
มีความเป็นไปได้ว่าเป็นจินเว้ยมันก็เลยเป็นนั้นอะสองตัวเนี้ย
แต่มันล่าเร็วมากเลยนะ
ไม่มี fingerprint เอาไป
คือเป็นวิญญาณแล้วกูทำอะไรได้ไหม
เดินดูได้ไม่มี fingerprint นะเว้ยตะกี้ คิดว่าเป็นจินนะ
รอยเท้าไง
ไม่รอยเท้าไม่นับรอยเท้าไม่นับรอยเท้าไม่นับ
มึงกดพูดคนเดียวกูไม่ได้ยินหรอก
ฉันว่าเราเอากล้องไปติดในห้องน้ำอีกตัวหนึ่งดีกว่าปะ มันอาจจะอยู่ในห้องน้ำนะ
EMF reader
ไม่ขึ้นอ่ะที่จริงแล้วมันน่าจะขึ้นอ่ะ
เดินอีกแล้วอ่ะ เดินยับเลยไอสัตว์
เอาไงดีวะ อืม
EMF reader นี่คืออะไรวะ
ก็คือแค่ขึ้นอ่ะแค่ขึ้นเกินหนึ่งก็โอเคแล้ว ตะกี้ก็งงมากไม่ขึ้นเลยเว้ย ทั้งที่เราเปิดเครื่องไว้แล้วถูกไหม
Ghost Orb ที่มันไม่เห็นเพราะเราปิดทางห้องผีเปล่า
ตอนนี้มีเวทกับแบนชีเองนะเว้ย
โหเดินยับเลยไอสัตว์ ใครไม่กี้ใครถือจีซัดอ่ะไม่ปาใส่มันวะ
กูไม่ได้ถือ
เอ้า กูเองอะ
<laughs> คนถือแตก
กูบอกแล้วว่ากูไม่รู้วิธีเล่น
อืม
ไป
ไปเราไปกันเถอะ
เองว่าเป็นเวทปะ เวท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 
ไอสัตว์ย่ำหาพ่อมึงเหรอยัดแม่
กูเอง
ย้ายหนังสือไว้ในห้องเลย
เจ๊ เนี่ยหนังสืออยู่บนเตียงปะ
เดี๋ยว EM หายไปไหน
ฉันเอง นี่อยู่เนี่ยหน้าประตูเดี๋ยวมันอยู่หลังเนี่ยได้เนี่ย เออเดี๋ยววะ ไม่ขึ้นเลยวะลองเรียกดิปอ
ฮัลโหล
ไม่เดี๋ยวกลับไปดู ghost orb ก่อน
Don't hurt us. You have my friend. Just leave us alone.
แม่งเอ้ยเสียงตีนแม่งดังกระตุกตบตบข้างหูกูรัวๆเลยยึดแม่ง
โอ้เฮีย
โอ้โหโคตรเห็นเลยเฮีย
เสียงคือเสียงพวกมึงดังมาก
เออ เอไอสัตว์เดินไม่หยุดเลยนะเดินไม่หยุดเลยนะแบบ
เนี่ยหลวงพี่ ไป หลวงพี่ไปยืนอยู่ในห้องน้ำอ่ะ แล้วก็ผีโผล่ก็บอกพวกกูอะ เพราะมันจะเห็นผีเป็นตัวเป็นตนเลยเว้ย
อืม เออกูยัง
สรุปเป็นไงวะพวกมึงเอาต่อป่ะ
พอหลวงพี่แตกก็ไม่อยากเสี่ยงว่ะ <laughs> กูเอาของมาเยอะด้วยไงเรื่องของเรื่องอะ
ของ แล้วของกูเต็มไปหมดเลยไง
เดาเดาเดาดีกว่าเว้ยไม่งั้นของแตกแน่เลย
เดานะบัญชี
กูเดา เดาว่าเมย์อะ
คุยคุยใน Discord เนาะ อ้าวไม่ใช่บัญชีว่ะ
ไอ้เชีย demon วะของแรงเลย ของแรง ไอ้เชียของแรง